สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายสุเมธตันติเวชกุลประธานคณะกรรมการดำเนินงานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือซีไลท์ นำนักเรียนนักเขียนที่ได้รับพระราชทานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้ารับพระราชทานโล่รางวัลพร้อมกับผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้ารับพระราชทานโล่ที่ระลึก รางวัลซีไลท์เป็นรางวัลที่มอบให้แก่นักเขียน สิบ ประเทศอาเซียนได้แก่บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนาม ซึ่งโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อให้เห็นความสามารถด้านการสร้างสรรค์วรรณกรรมของนักเขียนในกลุ่มประเทศอาเซียนและทราบถึงโภคทรัพย์ทางวรรณกรรม ทรัพย์สินทางปัญญาวรรณศิลป์รวมทั้งส่งเสริมและจรรโลงเกียรติอัจฉริยะทางวรรณกรรมของนักเขียนผู้สร้างสรรค์และส่งเสริมความเข้าใจและสัมพันธภาพอันดีในหมู่นักเขียนและประชาชนในกลุ่มประเทศอาเซียน โอกาสนี้มีพระดำรัสความว่างานวรรณกรรมนั้นเป็นงานศิลปะประเภทหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อความคิดของคนในสังคมนักประพันธ์ผู้สร้างสรรค์งานวรรณกรรมจึงต้องมีความรู้กระจ่างแจ้งในเรื่องที่เขียนบนพื้นฐานของทัศนคติที่ถูกต้องเพื่อให้สามารถยกระดับจิตใจและปัญญาของผู้อ่านให้มีความรู้ความคิดที่ถูกต้องที่ถูกตรงและมีความเข้าใจผู้อื่น รวมทั้งเข้าใจโลกและชีวิตหวังว่าท่านทั้งหลายจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปและขอแสดงความยินดีที่ท่านได้รับรางวัลอันเป็นเครื่องรับรองว่าท่านคือนักประพันธ์ผู้สร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เวลา สิบหกนาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตณวชิราวุธวิทยาลัย โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาส่วนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จไปยังหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบ นักเรียนเป่าแตรนำเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีและร้องเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีสรรเสริญพระเกียรติคุณแล้ว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นักเรียนสวดวชิราวุธานุสรณคาถาของสุชีโวภิกขุน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนมหาดเล็กหลวงหรือวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบันแทนการสร้างวัดประจำราชการด้วยทรงเล็งเห็นว่าหากทรงสถาปนาพระอารามขึ้นใหม่จะเกินความจำเป็นในส่วนบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งสิ่งที่จำเป็นในขณะนั้นคือการให้การศึกษาแก่ราษฎร ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดรับนักเรียนและถือเป็นวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียน จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องไทยธรรมทรงศีลพระธรรมวชิราธิบดีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามถวายพระธรรมเทศนาจบ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระสวดธรรมคาถา พระสงฆ์สี่รูปสวดพระธรรมคาถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ แล้วเสด็จไปยังห้องสดับปกรณ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์ห้าสิบเอ็ดรูป พระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นเสด็จไปยังห้องพิธี นักเรียนร้องเพลงเราเด็กในหลวงซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัววงจุลดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีบทพระสุบิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมงกุฎพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่อันเป็นคุณูปการต่อประเทศชาติและประชาชนทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าทรงครองสิริราชสมบัติเป็นเวลา สิบห้า ปีโดยเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีเสด็จแทนพระองค์ไปยังสวนลุมพินีทรงถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาส่วนพระองค์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานที่ดินณทุ่งศาลาแดงสำหรับจัดสร้างสยามรัฐพิพิธภัณฑ์เพื่อจัดแสดงสินค้าเป็นครั้งแรกและจัดให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับประชาชนต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชื่อว่าสวนลุมพินี วันนี้ยังมีคณะองคมนตรีรวมถึงหน่วยงานต่างๆอาทิคณะรัฐมนตรีกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสถาบันการศึกษาต่างๆร่วมวางพวงมาลาณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จ